สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรคลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นการดูแบบภาพรวม ไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ก็คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านเนาะใครที่อยากรู้ตัวเองอยู่ราศีอะไรนะคะ ช่องของเมย์แบ่งวันที่ตามฝั่งตะวันตกค่ะเลยต่างๆ มีให้ไว้ใต้คลิปหมดแล้ว ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเคนะคะ part นี้จะแบ่งเป็นคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ คนโสดคือใครนะคะ คนโสดคือคนที่โสดจริงๆ 100% นะคะ ไม่มีคนคุยเนาะนะคะ หรืออีกกรณีนึงคือมีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนก็ยังถือว่าโสดอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ก็คือคนที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นแฟนกันนะคะ หรือมีครอบครัวแล้วนั่นเองเนาะ โอเคค่ะ เมย์ขออนุญาตดูความรักคนโสดของชาวราศีมังกรก่อนนะคะ ความรักคนโสดของชาวราศีมังกรค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีมังกร จะเป็นอย่างไรคะ ความรักคนโสด ของชาวราศีมังกร สองถ้วยค่ะเนี่ยไพ่ใบแรกก็สวยเลยนะคะ มีโอกาสจะพบคู่ได้นะคะไพ่สองถ้วยขึ้นมาเนาะ หรืออาจจะเป็นโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมาได้นะคะ คิงถือถ้วยนะคะ แล้วก็9ดาบนะ เป็นไปได้คุณอาจจะคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ ที่เป็นชาวราศีธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรต่อคะสำหรับชาวราศีมังกรสำหรับคนโสด คุณน่าจะกำลังคิดถึงใครอยู่นะ ไพ่เก้า เอ้ย ไพ่ไนท์ถือดาบขึ้นมานะคะ สองดาบค่ะ ไม่ว่าคุณน่าจะคิดนะคะ ให้ใครสักคนหนึ่งหรือรอใครสักคนหนึ่งเพื่อกลับมาหาคุณก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณโสดอยู่ก็เป็นไปได้ว่าคุณอยากมีแฟนแล้วนะคะ หรือคุณอยากมีความรักแล้วนะ ไพ่หกไม้เท้าขึ้นมานะคะ คนคนนี้นะคะ คนที่คุณต้องตาหมายตาหรือคนที่คุณชอบเขาเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่น่าจะอยู่รายล้อมผู้คนมากมายนะคะ หรือเป็นที่ต้องตาต้องใจของไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะคะ น่าจะเป็นคนอื่นที่ชอบเขาด้วยนะ ก็เลยทำให้คุณคิดมากนะคะ เป็น9ดาบแล้วก็2ดาบนะคะ ดูนะ เหมือนคุณไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปในความสัมพันธ์ หรือว่าคุณจะชนะไหมนะคะ หรือว่าคุณจะได้เขามาครองในใจหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าคุณสู้นะ คุณอยากจะสู้เพื่อความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไพ่ไนท์ถือดาบขึ้นมาเนาะ หรือว่าคุณอาจจะนั่งนิ่งรอ action นะคะ ให้เขา take action อะไรมาหาคุณก็ได้เนาะ ไพ่อยากจะบอกอะไรต่อสำหรับชาวราศีมังกรสำหรับคนโสดคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรต่อสำหรับชาวราศีมังกรสำหรับคนโสดคะ ไพ่10ถ้วยค่ะ ไหน 4ถ้วย 2ไม้เท้านะคะ 9ไม้เท้า 4ดาบ จริงๆสิ่งที่คุณต้องการนะคะตอนนี้ไม่ว่าคุณไม่ได้อยากที่จะเล่นๆกับใครอีกแล้วเพราะว่าไพ่9ไม้เท้าขึ้นมาไพ่4ถ้วยขึ้นมาคุณน่าจะผ่านการเสียใจอะไรมาก่อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะมีขยับมานี้ดีกว่าจะได้เห็นเนาะ ขยับมาตรงนี้นะคะจะได้เห็นกัน คือว่าเหมือนคุณน่ะผ่านมาเยอะแล้วนะคะคุณอยากจะไปข้างหน้าคุณอยากจะ move on คุณอยากจะเจอคนหรือมีคนที่ไปข้างหน้าด้วยกันได้นะคะไพ่2ไม้เท้าขึ้นมาเนาะ เหมือนคุณอยากจะมองไปข้างหน้าแล้วคุณอยากจะทิ้งอะไรไว้ข้างหลังนะคุณไม่อยากที่จะกลับไปมองอะไรที่มันจบไปแล้วนะคะเป็นไปได้ว่าคนที่คุณชอบอยู่หรือคนที่คุณหมายตาอยู่เนี่ยน่าจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายๆคนนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ดูจากไพ่นะตอนนี้มันยังไม่ไปไหนแต่ว่าไม่ต้องหยิบไพ่เพิ่มนะคะเพราะว่าอันนี้มันน่าจะเป็นไพ่5ใบหยิบขึ้นมานะคะมันเป็นความรู้สึกของคุณล้วนๆเลยเหมือนคุณอยากพักแล้วนะคะคุณอยากเจอความสัมพันธ์ที่มันเป็น long term relationship ได้สักทีนะคะ ไพ่8ถ้วยค่ะ8ถ้วยนะคะ3เหรียญ The Tower ขึ้นมา The Sun นะคะ จะมีอะไรเข้ามาพังสถานการณ์นี้นะคะไพ่ The World ขึ้นมาถ้าคุณใฝ่ฝันว่าจะเป็นคนนี้หรือคนที่คุณต้องตาต้องใจอยู่ โอเคมาต่อค่ะก็คือว่า ไม่น่าจะใช่คนนี้นะคะที่คุณหวังไว้แต่น่าจะเป็นคนใหม่เข้ามานะคะเอาเป็นว่าถ้าเขาไม่ใช่ยังไงก็ตามไพ่ The Tower ขึ้นมากับไพ่ The World ขึ้นมานะคะแล้วก็ไพ่3เหรียญขึ้นมาต่อให้คุณพยายามกับความสัมพันธ์นี้แค่ไหนต่อให้คุณพยายามกับคนนี้แค่ไหนนะคะไพ่ The Tower 8ถ้วยแล้วก็ The World ขึ้นมาถ้าเขาไม่ใช่คุณกับเขาจะต้องจบกันไปนะคะไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนก็ตามนะ แล้วไพ่ The Sun ขึ้นมาบางทีการจบครั้งนี้นะคะมันจะนำพาสิ่งที่ดีนะคะมาให้คุณพอเป็นไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะมันเป็นไพ่ของความสุขความสำเร็จความสมบูรณ์แบบอาจจะไม่ใช่คนนี้ที่คุณคาดหวังไว้แต่อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาโดยที่คุณไม่คาดหวังเลยว่าจะเป็นคนนี้นะคะหรือว่าคุณจะรักคนลักษณะแบบนี้หรือคนคนนี้ได้นะคะ คุณอาจจะคิดว่าก็ถ้าไม่ใช่คนที่ชอบนะคะก็ไม่อยากคบเอาจริงๆถึงเวลาตอนนั้นน่ะคุณอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเท่าที่เมย์ดูเนี่ยต่อให้คุณพยายามแค่ไหนต่อให้คุณเหนื่อยแค่ไหนแม้ว่ากับคนคนนี้คนที่ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เขามีคนหมายปองเยอะนะคะคุณแม้ว่าคุณน่าจะเหนื่อยเปล่าเนาะ ไพ่อยากจะบอกอะไรต่อสำหรับชาวราศีมังกรคะสำหรับคนโสด ไพ่อยากจะบอกอะไรต่อคะ ไพ่5ดาบค่ะ เหมือนสุดท้ายมันก็ต้องมีการยอมแพ้เกิดขึ้นนะคะ 6ดาบ มีการ move on เกิดขึ้นนะคะ3ถ้วย move on ไปหาความสุข เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันเหนื่อยเหลือเกินนะคะ ไพ่ The Emperor ขึ้นมา ถ้าคุณชอบชาวต่างชาติมีโอกาสที่คุณจะได้มีความสุขนะคะ กับคนลักษณะนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษได้เนาะ คนคนนี้นะคะ มีโอกาสอาจจะแก่กว่าคุณได้นะคะ อายุเยอะกว่าคุณเนาะ หรือเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีค่ะ มีความมั่นคง มีความเป็นผู้ใหญ่ในชีวิต มีความเป็นผู้ใหญ่ นิสัยเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบควบคุมหรือชอบบงการนิดนึงนะคะ ไพ่ The Strength ขึ้นมา แต่ไม่ว่าคุณเอาอยู่นะคะ เพราะว่า ไพ่ The Emperor เป็นไพ่ของธาตุไฟนะคะ แล้วสิงโตตัวนี้เมย์เปรียบให้เป็นธาตุไฟเหมือนกัน ก็คือเป็นผู้ชาย ไม่ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ ไม่ว่าคุณเอาเขาอยู่นะคะ ความใจดีของคุณ ความเข้าใจของคุณ ความติดดินของคุณนะคะ จะทำให้คุณเอาผู้ชายคนนี้อยู่ นะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่มีอีโก้แค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่คิดตัวเองดีแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณได้เจอคนเนี้ย คุณอาจจะไม่คิดก็ได้ว่า ไม่เอาหรอก ไม่ชอบหรอกคนเนี้ย นิสัยไม่โอเคนะคะ อีโก้เยอะ ไม่อยากจีบ คุยแล้วเหนื่อย อาจจะไม่ใช่คน คือสถานการณ์เท่าที่เมย์ดูนะ มันจะเป็นในรูปแบบที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันนะคะ คนที่คุณคิดว่าคุณจะได้ คนที่คุณตั้งใจว่าคุณจะต้องได้คนเนี้ย หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับคนเนี้ย สุดท้ายมันอาจจะไม่ใช่นะคะ แล้วจะมีคนใหม่เข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มีความสุขกว่าเดิม โดยที่คุณไม่ได้คาดฝันว่าจะต้องเป็นคนนี้นะคะ หรือว่าจะต้องรักคนนี้นะ มันเหมือนเป็นบุพเพสันนิวาสก็ไม่ใช่ มันเหมือนบุพเพอาละวาสมากกว่า เหมือนคุณอาจจะลักษณะที่ว่าไม่ชอบเขาตั้งแต่แรก แต่พอคุยไปคุยมาหรือเห็นบางมุมของเขา หรือได้เรียนรู้บางมุมของเขา แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณตกหลุมรักเขาโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะ โอเค มา ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีมังกรคะ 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 The Temple Part นะคะ คนที่คุณเจอค่ะ สิ่งที่คุณเจอจำเป็นจะต้องเจอนะ ไพ่ Happy Family ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไพ่10ถ้วยขึ้นมา แม้ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการนะ Healers นะคะ Healers and Age นะคะ Healer of the Age คุณจะได้เจอคนที่ มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก เป็นคนที่มี energy ที่สามารถ heal สิ่งดีๆนะคะ คือ heal คุณได้ รักษาคุณได้นะคะ เป็นไปได้คนคนนี้อาจจะชอบนั่งสมาธินะคะ หรือโยคะก็ได้ energy เขาจะดี และคนนี้มีความสามารถนะคะ มี potential พอ มีคุณสมบัติมากพอที่จะเป็น happy family ของคุณได้นะคะ เท่าที่ดูนะ แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น Temple Part คือมันมีเหตุและผลของคน ของมันเสมอ คนที่คุณคิดว่าคุณได้มันอาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็นเพียงแค่คนที่ผ่านมาเพื่อพบเจอกันเพื่อได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างกันก็ได้นะคะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะสำหรับชาวราศีมังกรที่เป็นคนโสดนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ มีขออนุญาต move on กันไปที่คนมีคู่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ มาต่อกันเลยสำหรับความรักชาวราศีมังกร สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักของชาวราศีมังกร สำหรับคนที่มีคู่แล้วในเดือนพฤษภาคมนะคะ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ The Fool ขึ้นมานะคะ มีโอกาสจะได้เดินทางท่องเที่ยวกัน หรือว่ามีโอกาสที่จะวางแผนในเรื่องของการเดินทาง ไพ่ The Strength ขึ้นมาเนาะ Energy ที่ไม่ได้จากไพ่นะคะ มีใครสักคนหนึ่งกำลังพยายามนอกลู่นอกทางนะคะ เพราะไม่มีไพ่3ดาบขึ้นมานะคะ เป็นไปได้นะคะว่าอาจจะมีเรื่องของรักสามเศร้าเข้ามา แต่มันอาจจะเป็นหมายถึงการที่ว่าพลั้งเผลอไปไม่ได้ตั้งใจนะคะ หรือว่าเป็นแค่การรักสนุกเท่านั้นนะคะ คุณน่าจะมีคู่ที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้นะคะ เพราะว่าไพ่ The Strength ขึ้นมาสิงโตตัวนี้ค่อนข้างเจ้าชู้ว่าเป็นถ้าเปรียบเทียบเป็นคนก็จะเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ แต่ว่าไพ่ The Strength ขึ้นมาแปลว่าคุณมีความสามารถมากพอที่จะควบคุมเขาอยู่นะคะ ไพ่8เหรียญนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ได้นะคะ7ถ้วยนะคะ คิดมากนะคะ5ถ้วย มันมีความเสียใจค่ะ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของมือที่3นะคะ ถ้าไม่ใช่นะคะ คุณก็อาจจะจับได้ว่าคนที่คุณคุยอยู่ หรือคนที่คุณคบอยู่เนี่ย เขาน่าจะมีตัวเลือกอื่นมาด้วย แล้วเขาก็ไม่ได้จริงจังกับคุณนะคะ อย่างที่คุณคิดไว้ถึงในหรือว่าในถึงขั้นที่คุณอยากจะให้มันไป หรืออยากจะให้มันเป็นนะคะ แต่ว่า เขาไม่ได้ต้องการสิ่งนั้น ถึงแม้เขาจะบอกว่าเขาเป็นแฟนกับคุณก็ตาม ถึงแม้สถานะมันจะดูชัดเจนกับคุณก็ตาม แต่ลึกๆแล้วคนคนนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า เขายังไม่ใช่ในสิ่งที่เขาพยายามที่จะสื่อให้คุณเข้าใจนะคะ แต่ไพ่ The Strength ขึ้นมา ถามว่าคุณเอาอยู่ไหม ไม่ว่าคุณเอาอยู่นะคะ แต่คุณจำเป็นต้องอดทนกับสถานการณ์นี้ หรือคนคนนี้มากๆนะคะ ต้องพยายามค่อยๆประคับประคองแล้วก็รักษาความสัมพันธ์นี้ไป ถ้าคุณยังเต็มใจที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าอยากจะบอกอะไรต่อสำหรับชาวราศี มังกรสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ไพ่ Temperance ค่ะ ความอดทนเท่านั้น ไพ่9ไม้เท้าอดทนต่อสู้ค่ะ ฝ่าฟันอุปสรรคที่มันเกิดขึ้น ฝ่าฟันปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะคะ ไพ่6ดาบนะคะ The Tower นะคะ แล้วก็5ดาบ อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการจับได้นะคะ มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น มีการอยากจะเลิกกัน หรือมีการอยากจะ move on กันไปจากความสัมพันธ์นี้ แต่เท่าที่ดูก็ยังเลิกกันไม่ขาดนะคะ หรือว่ายังไปไหนกันไม่ได้นั่นแหละนะ ก็ยังไปไปมาๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะจริงจังกับอีกคนนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าเขาเท่าที่เมย์ดูอะนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่เขารู้สึกว่า คุณเข้าใจเขามากที่สุดนะ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ไม่เหมือนใครคนอื่นสำหรับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือคนอื่นที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนแค่รักสนุกหรือเพื่อสนุกเท่านั้น แต่พอคุณจับได้เป็นไปได้นะคะ คุณอาจจะยังอยากเลิกความสัมพันธ์หรืออยากจบความสัมพันธ์นี้ไปเลยนะ พอเหมือนคุณเสียใจไปแล้วนะคะ เศร้าเสียใจไปแล้วนะ ดูสามดาบตรงนี้นะคะ คุณถือมันไว้อะค่ะ คุณเกาะมันไว้ คุณแบกมันไว้นะคะ สังเกตว่าจะมีมืออยู่ คือคุณยังรองความเสียใจไว้อยู่นะคะ แล้วก็จะมีถ้าสังเกตดีๆ คนคนนี้ร้องไห้ด้วยนะ ผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะ ไพ่5ถ้วยก็ขึ้นมาย้ำนะคะ ตรง3ดาบว่าคุณก็เสียใจมากๆ มันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นนะคะ ที่เหมือนคุณไม่ได้คิดไม่ได้หวังว่ามันจะเป็นอย่างนี้เนาะ เหมือนคุณอารมณ์แบบว่าพอละไม่เอาแล้วนะคะ แต่ครึ่งนึงอะเหมือน 50% คุณ บอกว่าพอแล้วไม่เอาแล้ว แต่อีก 50% ของคุณน่ะ คุณก็ยังอยากที่จะมีเขาอยู่นะ เท่าที่เมย์ดูนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรต่อสำหรับชาวราศีมังกรที่เป็นคนมีคู่ไพ่10เหรียญนะคะ บางคนถึงขั้นแต่งงานแล้วนะคะ อยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว ไพ่ไนท์ถือดาบ The Chariot นะคะ 3ถ้วย อีก1ใบค่ะ เด็กถือเหรียญ แปลว่าคนคนนี้เขาจะได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างสถานการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นค่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขากำลังจะสูญเสียคุณไปแล้ว แล้วเขาจะกลับมาเพื่อรื้อฟื้นความสัมพันธ์ใหม่หรือมาปรับปรุงกับแก้ไขสถานการณ์นี้ใหม่ แต่แน่นอนนะคะ เขาจะต้องต่อสู้นะคะ มันไม่ใช่แค่ตัวคุณ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนรอบข้างคุณเป็นเพื่อนหรือพ่อแม่นะคะ หรือคนอื่นที่เข้ามาเกี่ยวหรือปัจจัยอื่นที่เข้า ในความสัมพันธ์นี้ที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ที่ทำให้เขาต้องต่อสู้กับมัน มันมีขาวกับดำค่ะ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะต้องตัดสินใจเลือกสักทางหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ไม่เห็นเขาคิดที่จะเลือกที่จะกลับมาต่อสู้ความสัมพันธ์นี้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เหมือนกลับมาเริ่มที่จะมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะมีเรื่องลูกเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เรื่องเด็กในบ้านเนาะ เหมือนเขาเพิ่งคิดอะไรได้นะคะ หลังจากที่ผ่านมานะคะ เป็นไปได้ว่าถ้าคุณไม่เข้าใจเขาที่สุด คุณก็จะแข็งหรือใจแข็งใส่เขามากที่สุดเหมือนกัน ถ้ามีดูจากไพ่นะ ไหนดูสิ ไพ่อยากจะบอกอะไรต่อสำหรับชาวราศีมังกรสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ คิงถือถ้วยนะคะ มีโอกาสที่คุณทั้งคู่จะเป็นคู่กันสูงนะ เพราะไพ่เหมือนกัน ไพ่สี่ถ้วยค่ะ <coughs> High Priestess นะคะ น่าจะมีตัวเลือกที่ 3 นะคะ หรือบุคคลที่ 3 เข้ามาที่เป็นความลับ ไพ่ The Moon ขึ้นมาค่ะ ถึงแม้คุณทั้งคู่จะรู้สึกว่าผูกพันกันแค่ไหน หรือรู้สึกว่า เป็นของกันและกันแค่ไหนก็ตามนะคะ ไพ่สี่ถ้วยขึ้นมา มันยังมีเรื่องที่ทำให้ความสัมพันธ์ มันไม่สามารถที่จะพัฒนาไปไหนนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่High Priestess นะคะ กับ The Moon ขึ้นมา มันยังมีเรื่องที่มันไม่ชัดเจนนะคะ มันยังมีเรื่องที่มันยังไม่ได้เปิดเผย 100% ให้คุณเข้าใจนะคะ ถ้าเคสหนักสุดเนี่ยบอกเลยว่าก็น่าจะเป็นมือที่ 3 เพราะไพ่3ดาบขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณ น่าจะยังต้องมีเดือนนี้นะคะ ยังต้องเกี่ยวข้องหรือว่ายังต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้อยู่นะคะ เป็นไปได้นะ เพราะเท่าที่เมย์ดูจากไพ่นะคะ ถ้าคุณอยากจะชนะใจเขาหรือว่าคุณอยากจะชนะหมากเกมนี้นะคะ หรือเกมนี้ในความสัมพันธ์ เมย์แนะนำว่าให้คุณต้องอดทนดีที่สุดค่ะ เป็น The Strength นะคะ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่มีทั้งอ่อนและแข็งนะคะ ในคนคนเดียวกันนะคะ ความคิดร่างกายพฤติกรรมการแสดงออกแล้วก็แล้วแต่ คุณจะต้องนิ่งให้ได้แล้วคุณจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเท่านั้นนะ ก็คือไม่ใช่หนึ่งเดียวกับเขานะคะ หนึ่งเดียวกับตัวคุณเอง อย่าคิดอีกอย่างแล้วทำอีกอย่างให้คิดแบบไหนให้ทำแบบนั้นนะคะ แต่ไม่ใช่หมายถึงคิดจะด่าเขาก็ด่า แต่หมายถึงการที่คุณจะต้องอดทนนะคะ แล้วก็พยายามที่จะอดทนอดกลั้นให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวของตัวกันให้ตัวคุณเองให้ได้ พยายามเข้าใจในตัวของตัวเอง ตัวของคุณเองว่าคุณยังต้องการความรักนี้อยู่ไหมนะคะ ถามตัวเองบ่อยๆว่า สมมติวันหนึ่งเขากลับมาแล้วล่ะ แล้วคุณก็ให้อภัยเขาแล้ว ถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นอีกคุณยังรับได้อยู่ไหม แล้วคุณสามารถที่จะใช้ชีวิตนะคะ กับการที่มันมีแผลอยู่ในใจเนี่ยไปตลอดชีวิตของความสัมพันธ์ได้ไหมนะ โอเค ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีมังกรสำหรับคนที่มีคู่แล้วคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีมังกร สำหรับคนที่มีคู่แล้วคะ Second Chakra นะคะ Archangel Ariel นะคะ มันเหมือนเป็นช่วงที่คุณจะต้องดูแลหัวใจตัวเองนะ Goddess of the Moon ช่วงนี้คุณเซนส์แรงนะคะ ไพ่ High Priestess ก็ขึ้น ไพ่ The Moon ก็ขึ้นนะคะ Appreciate นะคะ appreciation ไม่ว่าคุณจะต้องรักตัวเองให้ได้แหละ ถ้าไม่ดูจากไพ่ตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วคุณไม่ใช่คนที่ขี้เหร่ คุณไม่ใช่คนที่ไม่มีดี ไม่มีคุณค่าในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีออร่าบางทีเนี่ย คือต่อบางทีคุณมีคู่อยู่แล้ว หรือคุณมีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณได้ตลอดเวลา ถ้าคุณรู้จักเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ รู้จักที่จะภูมิใจในตัวเอง รู้จักที่จะขอบคุณตัวเองบ้างในบางวันหรือบางครั้ง และจะทุกวันก็ได้ที่คุณตื่นมาบอกรักตัวเองบ้างก็ได้นะคะ ถ้าคุณรักตัวเองได้เมื่อไหร่นะคะ แล้วคุณจะไปอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าคุณจะฮีลตัวเองได้มากขึ้น แล้วคุณจะเลิกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์นี้มากขึ้นว่ามันจะไปยังไงนะคะ มันจะไปต่อได้ไหม คุณจะไม่กังวลเลยว่าการมีเขาหรือไม่มีเขาในชีวิต มันจะต้องทำลาย เขาเรียกว่ายังไง คือการคุณ ไม่จำเป็น ไม่จะพูดยังไงดี คือคุณไม่จำเป็นต้องมานั่งกังวลว่าจะต้องมีเขาหรือไม่มีเขาอยู่ในชีวิต เพราะว่าเท่าที่เมย์ดู ถ้าคุณรักตัวเองได้ ถ้าเมย์ดูจากไพ่นะคะ ถ้าคุณเห็นความมีค่าของตัวคุณเองได้ คุณจะยืนได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งกังวลเรื่องเขาเลยนะ ถ้าเมย์ดูจากไพ่ตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสตอนนี้ ถ้าคำแนะนำสำหรับคนมีคู่นะคะ โฟกัสที่ตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ ไม่โฟกัสที่คนอื่น ไม่โฟกัสที่คนคนนั้นนะคะ คนที่เป็นมือที่3ว่าแฟนของเรารักคนนั้นก็มากกว่าเราไหม เขาดูแลคนนั้นมากกว่าเราไหม เมย์ไม่อยากจะให้มองแบบนี้ แต่ให้มองที่ตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณรักตัวเองมากพอหรือยัง แล้ววันนี้คุณดูแลตัวเองอะไรบ้าง มาร์กหน้าหรือยัง ทาครีมหรือยังนะคะ ออกกำลังกายหรือยัง ทานอาหารที่มีประโยชน์หรือยังเนาะ โอเคนะคะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วสำหรับชาวราศีมังกรสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัว รบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ